เอาไปเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนไป เช็ดหัวมึงด้วยสิ
อืม แป๊บนึงดิ
มานี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพระเอก
เนี่ย เช็ดเข้าไปเดี๋ยวมึงนี่ป่วยอะหรอก
โอ๊ย โอ๊ยเบาๆหน่อยดิพระเอก ผมเราจะหลุดหมดหัวแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอาเสื้อไปเปลี่ยนไป
เฮ้ยแล้วพระเอกจะทำอะไรเนี่ย
ก็เปลี่ยนเสื้อดิวะ มึงจะให้กูเป็นปอดบวมตายนี่ไง
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
เออดิ ทำไมวะ ฝนหยุดอะเราค่อยกลับเข้าใจปะ
อืม
แล้วนี่เพื่อนมึงไปไหนหมดอะ
อ๋อ เปล่ากับพายกลับไปแล้วอ่ะ
เพื่อนมึงเนี่ยนะ แล้วมึงอะกลับบ้านไปก็แดกยาด้วยเข้าใจปะ
อืม ขอบคุณนะ
อืม